คือถูกคนรอบข้างไม่ไว้ใจ เสื่อมเสียชื่อเสียงในภายหลัง เมื่อหมดอำนาจจะถูกเปิดโปงจนหมดเปลือก กรรมในชาตินี้หรือกรรมในชาติหน้า ผลแห่งกรรมมีทั้งเร็วและช้า บางกรรมเห็นผลทันตา เช่นความเกลียดชัง ความเดือดร้อน บางกรรมเห็นในบั้นปลาย เช่นความเสื่อมสูญของอำนาจ และบางกรรมรอให้ผลในชาติหน้า ฮุนเซนอาจมีอำนาจ มีกองทัพ มีพันธมิตร แต่ไม่มีใครเหนือกรรม ชาติใดใช้กำลังเหนือความเป็นธรรม ชาตินั้นย่อมไม่ยั่งยืน และผู้ใดก่อเวรย่อมอยู่กับเวรตลอดชีวิต ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน หากท่านเห็นว่าข้อมูลและบทวิเคราะห์ในคลิปนี้มีประโยชน์ โปรดพิจารณากดถูกใจ แชร์ต่อและกดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอข่าวสาร เชิงลึกเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและประเทศกัมพูชา รวมถึงประเด็นสำคัญอื่นๆ ที่ส่งผลต่อความมั่นคง และสันติภาพในภูมิภาคอาเซียน ทางทีมงานขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งในความกรุณาและการสนับสนุนของทุกท่าน ขอบพระคุณครับ